สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วในช่องแม่ลูกมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง พุ้นนะ ใส่บักพริก ขออนุญาตคนก่อนพี่น้อง ซิมน้ำก่อนเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ แกมกับหนังไก่พี่น้อง หนังไก่เหลือมาแต่เก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งยำก็ มาซิมนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน บักถั่วพี่น้อง ผักแกล้ม บักถั่ว สดผัก แก้วมังกร แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ของมัก ผักกาดจอง ลวกกับบักถั่ว แซ่บพี่น้อง แซ่บ ผักเขาหลายๆ แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง